ถามถึงเรื่องละครเรารู้สึกไงพอแบบกระแสตอบรับดีอย่างนี้
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้คือยอมรับว่ายากมากหินมากและทำงานค่อนข้างหนักทั้งแบบทั้งตัวนักแสดงทั้งทีมงานผู้กำกับทุกอย่างเพราะว่าการถ่ายทำก็เร่งด้วยแล้วคือด้วยบทที่แบบค่อนข้างเข้มข้นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อย่างเราเรื่องต่อไปเลยเราคาดหวังอยากได้เล่นบทแบบไหนพัฒนาฝีมืออะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ คือตอนนี้แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเปิดกล้องเรื่องลูกทาสค่ะ เริ่มเปิดกล้องแล้ว
เราสามารถเล่นได้ทุกบทบาทไหมตั้งแต่เห็นดูมา
คือก็อยากเล่นได้ทุกบทบาทค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้แบบถึงขั้นไหนแต่คือก็พยายามพัฒนาแบบฝีมือให้เร็วที่สุดค่ะ
ได้มีแบบกระแสดีขนาดนี้มีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้บ้างไหมคะ
ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นละครคู่กับเจมส์จิรายุเนี่ยยังไม่มีค่ะ
นะคะเรื่องอื่นกับคนอื่น
ได้ค่ะยินดีค่ะ เล่นได้กับทุกคนค่ะ
เป็นไงบ้างคะกระแสตุคู่จิ้นตอนนี้
กระแสละครตอนนี้
โอ้ยก็คนพูดถึงค่อนข้างเยอะค่ะ กระแสละครด้วยมากกว่าค่ะ
อืมก็กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ไปเลย
ค่ะ
แต่คนก็เชียร์อยากให้แบบมีรักเกิดขึ้นนอกจอ
มีรักนอกจออะไรอย่างนี้
โอ้ยคือความจริงแล้วคือเราค่อนข้างสนิทกันค่อนข้างมากด้วยความที่เรื่องเนี้ยบทมันอยู่ที่สองคนค่อนข้างเยอะมีแบบฉากเข้ากันสองคนแค่เนี้ยค่อนข้างเยอะทำให้แบบเราค่อนข้างสนิทกันแล้วก็แบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเจมแบบเล่นถึงเนื้อถึงตัวแบบชอบมาเขย่ามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่น
อ่า อ่า ค่ะ
ก็ไม่นะ <laughs> แต่เหมือนแบบเขาชอบแกล้งจนบางทีเราแบบเราหลุดขำเองเราเขินเองอย่างเงี้ยจริงๆก็มี
อ่า เป็น feel แบบเพื่อนมากกว่าเพื่อนร่วมงานอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่มีท่าท่าทีมาจีบเราใช่ไหม
ไม่มีลุ้นเลยเหรอ
ก็ไม่ค่ะแต่แบบสนิทกันเฉยๆมากกว่า
ไม่มีลุ้นเลยใช่ไหมคะ
ก่อน
ไม่มีลุ้นเลยเหรอ <laughs> ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ
แต่บรรยากาศการถ่ายทำก่อน on air มันก็เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีการจิ้นในกองเลยใช่ไหม
โอ้ยโทษนะ ไม่มีค่ะไม่มีแค่สนิทกันเล่นกันเฉย
พี่เวียได้มาถามไหมคะว่าเฮ้ยยังไงมีนอกรอบ
มีชมอะไร
ๆไม่มีไม่มีถามค่ะ
มีชมถึงกระแสที่กำลังมาไหมคะพี่เวีย
ไม่ได้พูดถึงค่ะ
อืมไม่ได้พูดไม่ได้ชมอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ยับเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้พูดถึงค่ะ
เขาไม่ได้แอบแซวเหรอว่าแบบเป็นนางสาวสีสยามเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีไม่มีไม่ได้ดูมั้ง
เขาได้
ได้
คะ
ไม่ดู
ถามพี่เวียไหมโอ้ย
ไม่ดูด้วย
พี่อาจจะไม่ได้ติดตาม
อาจจะไม่ได้ดูค่ะ
ถามเรื่องกระแสตอบรับเป็นไงเห็นว่าคนว่าเราเล่นเรื่องนี้ดีขึ้นพัฒนาการ
ค่ะก็ด้วยความที่บทส่งด้วยมีดราม่าก็เยอะแล้วคือแบบบทค่อนข้างเข้มข้นนะคะทำให้เหมือนเราเราได้โชว์อะไรค่อนข้างมากฉากร้องไห้ฉากดราม่าอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวถูกกระทำค่อนข้างเยอะค่ะฉะนั้นคือแบบเออมีอะไรให้เล่นเยอะแล้วด้วยได้ป้าแจ๋วด้วยพี่แหม่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่แบบช่วยควบคุมและทำให้แบบส่งเราให้อารมณ์ให้สุดอะค่ะ
มีคนบอกว่า
พอฮอตอย่างนี้เราจะมีแบบต่อเนื่องไหมคะเรื่องต่อไปจับคู่กันอีกเลย
อ๋ออันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะต้องแล้วแต่ทางช่องค่ะ
มีคนบอกว่าเรื่องของเราดีกว่าสองเรื่องแรกด้วย
เออมี
เออเปรียบเทียบกัน
โอ้ยคือ ไม่หรอกค่ะด้วยความที่เรื่องแรกเนี่ยต้องปูมาก่อนแล้วพอเป็นเรื่องสองแล้วค่อยเป็นเรื่องสามอย่างเงี้ยมันมันค่อยค่อยค่อยไล่ step อะค่ะพอเป็นเรื่องห้าปุ๊บก็คือเหมือนทั้งสี่เรื่องรวมตัวกันอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาไม่ได้แบ่งว่าแบบเออเรื่องหนึ่งอย่างนี้เรื่องสองอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเขารวมกันไปโปรเจกต์ห้าเรื่องคือเป็นเรื่องเดียวมากกว่า
ไม่สเต็ป
ดูดูจากคำตอบ
ใช่อยากไม่อยากให้เปรียบเทียบกันค่ะ
ดูจากคำตอบที่ตอบเรื่องพี่เวียเมื่อกี้เหมือนเราจะไม่ไม่ค่อยได้คุยกันเลยเปล่า
น้อยใจหรือเปล่า
มันห่างๆกันแล้วมะ
<laughs> ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้คุยจริงๆค่ะเพราะว่าแบบก็ทำงานค่อนข้างเยอะด้วย
เวลาล่าสุด
เราเรามีน้อยใจไหม
แต่ยังติดต่อ ยังกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยบ้างค่ะ
ล่าสุดมีข่าวมาว่าพี่เวียพูดว่าให้เราได้แค่น้อง
อ๋อ ก็คือตอนนี้ความสัมพันธ์มันคือแค่นี้จริงๆ มันเริ่มต้นที่แบบพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องยังไม่ได้แบบพัฒนาหรือแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ดูเหมือนก่อนหน้านี้ออกตัวแรงไปหิ้วไก่ไปกองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ มันด้วยด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายๆอย่าง แล้วคนแบบกำลังจับตามองด้วยพอตอนนี้นิ่งๆ อย่างเงี้ย คนก็เลยแบบเออคิดว่าเฟดหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งคะที่
เรารู้สึกเรารู้สึก fail มาที่ที่พี่เขาบอกว่าเอ้ยได้แค่น้องอะไรเงี้ยเออรู้สึกไม่ไปจีบ
เออ เหมือนตอนแรกจะจีบเราแต่ตอนนี้เหมือนแบบเออ
ไม่ค่ะ คือตอนแรกไม่ไม่ได้จีบตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย คือก็คุยกันแบบเนี้ยค่ะ ก็คือพี่น้อง
ก็ยังเป็นพี่ที่สนิทอีกคนนึง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นล่าสุด ห่างกันกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะ
กว่าเดิมไหมก็อาจจะนะคะด้วยความที่ทำงานเยอะมากด้วยค่ะ
อืมหรือว่าเราไม่ใจอ่อนสักทีพี่เวียเขาเลยเหมือนถอยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ไม่ใจอ่อนเราก็ต้องแบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้ก่อนด้วยค่ะ
เป็นเพราะผู้ใหญ่เบรกหรือเปล่าคะเพราะเรากำลังมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้ใหญ่ไม่ได้เบรกหรอกค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาก็เหมือนค่อนข้างห่วงภาพลักษณ์ว่าเออกลัวว่าเอ่อมาขนาดนี้ไม่อยากให้แบบมาเป็นข่าวหรือว่าหรือว่าคนอาจจะมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มีการห้ามปรามหรืออะไรทั้งสิ้น
แค่แบบมีเรื่องเตือนเตือนเรื่องมีข่าวผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่ได้เตือนหรอกค่ะเพียงแต่เขาเป็นห่วงมากกว่า
อ่า
ช่วงนี้พี่เวียได้ไปส่งไก่บ้างไหมคะ
ไม่ได้ส่งค่ะ
ไม่ได้เจอพี่เวียนานแค่ไหนแล้วครับเบลล่า
ไม่ได้กินไก่เลยอ่ะ
ก็สักพักหนึ่งค่ะไม่ได้เจอเลยค่ะ
ยังคุยกันทุกวันเหมือนแต่ก่อนไหมคะ
ไม่ได้คุยทุกวันค่ะ
ได้ซ้อมมอเตอร์ไซค์บ้างไหมคะช่วงนี้
ไม่ได้ซ้อนค่ะ
เหมือนล่าสุดพี่เวียเนี่ยไปเมนใต้ภาพของคลิปว่ารักอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันไม่เห็นค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิด
ด้วยความที่ว่าเราเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อแล้วอะไรเงี้ย
คือความสัมพันธ์มันก็คงที่อย่างนี้อยู่แล้วอืม
พี่เวียยังไม่ชัดเจนหรือเปล่า
คือเราด้วยเราทั้งคู่ยังไม่ได้มองว่าแบบเราจะคุยกันเพื่อคบกันหรือเพื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ
เอาเป็นว่าพี่เวียเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเป็นแบบเป็นพี่ชายที่สนิทคนนึงค่ะ
ที่สนิทที่สุดตอนนี้
ก็ไม่เชิงที่สุดหรอกอืมเราก็ไม่ได้แบบเปรียบเทียบกับใครหรืออะไร
คนพิเศษไหม
ไม่ไม่เชิงอ่ะเรียกมันเป็นพี่ชายละกัน
หรือหรือว่าติดด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเราเลยไม่ตกลง
ไม่ใช่พิเศษ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบคุยกับเขาในฐานะแบบจะจีบกันหรือเป็นแฟนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
แต่
ตอนนี้เราโสดใช่ไหมคะ
โสดค่ะ